นะ โอ้โห เอ้า โอ้ หงายหลัง หงายหลัง เอ้า ดูขอบตาเขา นั่นแหละครับ เหมือนคนเขียนอายไลเนอร์เลยนะ ดูแบบนี้สียิ่งชัด สีชัดมาก นั่น สวยกว่าเขา สีสวยกว่าเขา เนี่ย สีสวยกว่าเขาเลย กำลังขี้สงสัย เอ้า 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 เอา เอา ปีนได้ไหม ปีนได้ไหม เอา เอาใจช่วย ปีนได้ไหม เอา ด้านข้าง โอ้ มดอย่างมาก มันกวดมันจะอยู่ไหม ดู สองซนนั้นก็เล่น น้องไข่หวานก็เล่น เล่นกันสองซน เป็นโพงอย่างดี แม่ก็นั่งเฝ้าตรงนี้แหละ แม่นั่งเฝ้า คุณสโคฟิลคอยห้ามเขา กำลังเล่น กำลังซนนะ โอ้โห เอ้า โอ้ หงายหลัง หงายหลัง เอ้า เหมือน หางฟูนี่ เหมือนกระรอกเลยทุกคน น้องไอหวานเขาเหมือนกระรอกกระโดดหางฟูนี่ กระโดดดึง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  คุณแม่ก็นั่งเฝ้า ลูกก็เล่น เอ้า โอ้โห หางฟูมาเลย ดูแบบนี้สียิ่งชัด สีชัดมาก สวยกว่าเขา สีสวยกว่าเขา เนี่ย สีสวยกว่าเขาเลย สีขาว สีส้มบน ก็ <laughs> ตกใจ กระโดดโลดเต้น สามซน รวมกัน รวมกันครบสามซน เหมือน น้องสวยกินหัวปลาทูนะทุกคน เหมือนน้องไข่หวานกำลังจะ โอ้ย <laughs> เดือด เออ ขอกิน ขอกินเอา น้องไข่เค็มก็มาขอกิน แต่ว่าเจ้าโกฟิลนี่อยู่ข้างหลังสโกฟิลโอ้โหโอ้โห จะเป็นนินจาอยู่ข้างหลังนู่น คุณสโกฟิล เอาจุบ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  กำลังขี้สงสัยเอาเอาเอา เอา เอาปีนได้ไหมปีนได้ไหมเอา เอาใจช่วยปีนได้ไหม เอา ด้านข้างโอ้โหด้านข้างยังเตียน แต่น้องน้อย สงสัย กำลังเรียนรู้กำลังอยากกิน แลบลิ้นแผลบๆเหมือนขอแม่กิน อืม หมดหรือยังเหมือนเขายังชอบเลยครับหัวปลาทูนะหัวปลาทูทอด น้องสวยนอนนอนให้ลูกกินนมนี่ก็สามส่วนเนี่ย ตอนนี้เป็นคุณสโกฟิลไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ อ๋อกำลังหาหัวนมกำลังหาหัวนมแต่ว่า น้องไข่หวานครับน้องไข่เค็มก็มุดไว้ก่อนนี่ จะเห็นว่าสีคล้ายกันนะทุกคนสีคล้ายกันแต่ว่า สายสุดจะออก สีส้มแล้วก็ตรงกลางนี่จะออกเหลือง แล้วน้องไข่หวานก็จะออกเป็น ส้มขาวเลยนะทุกคนสีส้มขาวแล้วก็สีค่อนข้างชัดนะสี จะเห็นเลยว่าสีตัด สีขาวก็คือขาวเลยนะขาวชัดแล้วก็ส้ม ไม่มีมั่วกันนะไม่มีมั่วแล้ว ทำไมบอกว่าไม่มีมั่วนะครับก็เหมือนกับ ดูสีแม่เขานะสีแม่เขามันก็ ออกก็สวยนะทุกคนแต่ว่า จะมีสีเทาปนสีเหลืองนั่นนะสีเทาปนสีเหลืองแต่ก็สวยนะ เดี๋ยวให้ดู สีเทาปนสีเหลืองนั่นแหละครับอืม แต่ก็สวยนะเวลาออกแดดนี่โอ้โหสีมันผ่องมากๆนะสีแม่เขา แล้วก็ จะให้ดูหน้าแม่เขาเหมือนกับเนี่ยทำไมเขาถึงชื่อสวยเนี่ยดู ดูขอบตาเขาอือนั่นแหละครับ เหมือนคนเขียนอายไลเนอร์เลยนะทุกคนเป็นธรรมชาติสร้างมานี่มันเหมือนกับ หน้าเขาสวยนั่นแหละครับ หน้าสวยนะทุกคนหน้าสวยทำไมเขาชื่อสวยนะ ทำไมให้เขาชื่อสวยนะหน้าเขาสวยแล้วก็เหมือนคน ก็เขียนคิ้วเนี่ยไฮไลท์จมูก จมูกเป็นสันมันก็ถ้าเป็นผู้หญิงนี่แบบ หน้าตาสวยนี่แหละครับ แล้วก็เขียนขอบตาเหมือนผู้หญิงแต่งหน้านะทุกคน เหมือนผู้หญิงที่แต่งหน้าแต่ว่านี่ธรรมชาติสร้างมาก็คือสวยธรรมชาติสร้างมานั่นแหละครับ ขอบตาเขาคมเข้มมากๆน้องสวยเนี่ย แล้วก็สามโซนนี้ ก็ซุกใหญ่เลยตอนนี้ เหมือนเริ่มโตแล้วแต่เหมือน คล้ายๆว่าจะ <laughs> จะไม่มีนมเหมือนนมเริ่มจะแห้งแล้วทุกคนเหมือนกับอืม เห็นแล้วเรานมเริ่มแห้งแล้วอืม น้องสวยก็ดูแลลูกจริงดูแลลูกดีนะ นี่เป็นมือใหม่แม่มือใหม่ด้วยแต่ว่าโอ้โหดูแลลูก ธรรมชาติน้องเป็นแมวจรด้วยนะนึกว่าจะ ที่ไหนได้ นึกว่าจะทิ้งลูกจะอะไรนะ ลูกร้องไม่ได้นะแอะไม่ได้เลยนะแอะวิ่งหาแอะวิ่งหานี่เหมือนถ้าเป็นคนยังเหนื่อย เหมือนเขาสงสัยจะแพนดูได้ไหมนะสงสัยสิ่งอืมสิ่งที่เขามองตามนะ เขามองตามเขาสงสัยนะ สิ่งนั้นจะใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่อาจจะไม่ต้องแพนดีกว่าใหญ่เกิน ดูกอดลูกก่อน เอามือกอดไว้ ลูกกินนมเอามือกอดไว้เลย ห่วงลูกนะทุกคนเขาห่วงมากๆ อืมคุณแม่ แล้วก็จ้อง <laughs> จ้องมันก็จ้อง จ้องตามเสียงจ้องไว้อืมอย่ามาใกล้ลูกฉันเธออย่ามาใกล้ลูกฉัน อือ เหมือนเหนื่อยแต่น้องก็ทนเหนื่อยน้องทนเหนื่อยได้นะ